สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการอู้หวา Channel ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดเป็น อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะครับผมนะก็ อ่าหลังจากที่ผมไม่ได้เล่นมาประมาณกี่วันวะน่าจะสามวันได้มั้งท่านผู้ชมเออประมาณสามวันนี่แหละผมก็ได้แบบไปทำการเปลี่ยนแปลงบ้านเล็กๆน้อยๆนะท่านผู้ชมนะใส่แบบเป็นที่แบบหลังคายื่นออกมาหน่อยนิดนึงแล้วก็ เติมเต็มแบบ ใบไม้ต้นไม้อะท่านผู้ชมเนี่ยเติมเต็มต้นไม้ให้มันรอบๆแล้วก็ใส่นี่ด้วยนะท่านผู้ชมนะนี่โคมไฟผมก็ได้ไป craft มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโคมไฟก็ใส่ตรงทุกมุมของบ้านเลยนะผู้ชมเนี่ยใส่ทุกมุมของบ้านเลยนะฮะอ่าจริงๆวันนี้ผมว่าผมจะมาทำไอเนี่ยนะเอ่อทำเป็นฟาร์มข้าวอัตโนมัตินะท่านผู้ชมที่มันจะแบบว่าเราจะสร้างมาปุ๊บใช่ไหมพอแบบข้าวมันโตหมดอะไร แบบเติบโตหมดเต็มที่เรียบร้อยแล้วอ่ะให้ให้เรากดสวิตช์เป็นเป็นน้ำลงมาท่านผู้ชมมันก็จะไหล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 มาแต่ว่า คือเอ่อผมลืมไปว่าผมยังไม่ได้มีอันเนี้ยท่านผู้ชมผมยังไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรวะ redstone เออ red redstone ฮะ redstone ผมยังไม่ได้มีเลยเพราะว่าผมยังไม่ได้ ลงเหมืองที่ที่แบบลงเหมืองแบบจริงจังอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าวันนี้ผมจะมาลงเหมืองนะท่านผู้ชมนะแบบ หาเพชรเลยแบบหาเพชรเลยท่านผู้ชมแต่ว่าจะ มันไม่แบบไม่แบบไม่ไม่ไม่ได้พาผู้ชมพาพาท่านผู้ชมลงแบบจนแบบน่าเบื่อเลยท่านผู้ชมผมจะตัดแบบว่า ช่วงไหนที่เจอเพชรก็จะเอานะท่านผู้ชมอะไรแบบเนี้ยคือแต่ถ้าแบบพาท่านผู้ชมลงแบบไปพร้อมกันแล้วก็พูดนั่นพูดนี่ผมจะมีความรู้สึกว่าผมกลัวท่านผู้ชมเบื่อฮะผมก็เลยจะทำการแบบว่าผมจะลงเหมืองไปแล้วก็จะหาถ้าเจอเพชรก็จะมาทำให้ดูอะไรแบบเนี้ยเออ แล้วก็ก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยเราต้องมี pickaxe ให้มันเยอะๆเลยนะผู้ชม pickaxe เนี่ยคือสำคัญมากเอาธนูไปด้วยฮะ เออเอาธนูไปด้วยแล้วก็ craft มาเพิ่มอีกฮะเราต้อง craft เพิ่มมาอีกเออเดี๋ยวแป๊บนึงยังไงไม้อยู่นี่แล้วก็เหล็กอยู่นี่ฮะหยิบเหล็กมาโอเคเราจะ craft แบบ pickaxe ไปให้เยอะๆเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่าใน part นี้เราจะลงหาเพชรนะแล้วก็จะหาเป็น redstone มาด้วย part หน้าเนี่ยเราจะมาสร้างเป็น เอ่อฟาร์มข้าวอัตโนมัตินะจริงๆว่าผมจะที่จริงอ่ะผมว่าผมจะสร้างอย่างที่ผมพูดไว้อ่ะตอนแรกว่าจะสร้างเป็น ฟาร์มข้าวอัตโนมัติวันนี้ในคลิปนี้ฮะแต่ว่า redstone ไม่มีฮะเออแต่วันนี้เราจะไปลงเหมืองเนาะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะว่าแต่เหมืองที่เราจะลงเราจะไปลงตรงไหนดีผมว่าน่าจะมันๆเลยก็น่าเดี๋ยวแป๊บนึง ไก่ผมค่อนข้างที่จะฟักไข่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวจะทำฟาร์มไก่ด้วยนะท่านผู้ชมในใน คลิปหน้านะไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปไหนนะแต่ว่าจะทำแน่นอนฮะแต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นในคลิปไหนนะผู้ชมโอเคปิดไว้โอ้โหดูดิไข่ไก่โคตรเยอะชิบหายเอาไปทอดกินได้เลยนะเนี่ย <laughs> เออโอเคเราจะแบบผมจะใช้ผมจะใช้ step แบบขุดดิ่งเลยนะท่านผู้ชมนะผมจะขุดดิ่งลงไปเลยนะผมจะไม่แบบไปหาเหมืองอะไรหรอกฮะขี้เกียจเดินหาแบบขุดลงไปเลยดีกว่าเอ้ยผมลืมแป๊บนึงผมลืม craft มันมานะผู้ชมโอ้โหชิบหายเออครับเป็นพลั่วท่านผู้ชมปั๊บ craft พลั่วเพราะว่ามันต้องใช้พลั่วนะในการขุดดิ่งลงไปเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าตอนนี้ก็ได้ craft พลั่วมาแล้วแล้วก็ได้เอาไม้มาด้วยนะผู้ชมนะไม้แบบเอามาไว้แบบ craft ตอนที่เราไม่มีไม้จริงๆอ่ะ อ่าโอเคปะเดี๋ยวเราจะไปหาพื้นที่ที่มันแบบว่าที่คิดว่ามันที่คิดว่านะที่คิดว่ามันน่าจะเจอเหมืองหรือว่าเจอเพชรเลยเราจะไปไปค้นแบบใช้ใช้ step ขุดดิ่งเลยนะผู้ชมนะ เอ้ยตรงนี้มันก็เป็นเหมืองอ๋อมันเป็นเหมืองที่เราอู้ยังไงเหล็ก โอ้โหผมมีความรู้สึกเออผมลืมเลยว่าผมยังไม่ได้สำรวจจนครบเลยนะเหมืองที่เราลงไปอ่ะผมยังสำรวจไม่ครบเลยแต่ว่ามันก็เหลืออีกเล็กๆน้อยๆฮะก็ปล่อยปล่อยมันไปเดี๋ยวอันนั้นไม่ได้อะไรมากมายฮะเดี๋ยวเราค่อยมา ทีหลังก็ได้นะแต่ว่าวันนี้เป้าหมายเราคือหาเพชรท่านผู้ชมโอเคว่าแต่เราจะลงตรงไหนเอ่ยผมว่าผมจะลงแถวบ้านพวกมันเลยดีกว่าไหม แบบเผื่อหมานไงท่านผู้ชมเออเนี่ยลงแถวๆนี้เลยนี่กลางเดินนี่เลยอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง มันจะเห็นเราหรือเปล่าอ่ะ เออหวังว่าเออชิบหายมันเห็นเราอ่ะเดี๋ยวยังไม่อยากสู้น้องโอ้โหชิบหายเออยังไม่อยากสู้บอกว่ายังไม่อยากสู้ชิบหาย โอเคโอ้โหดาบเราก็จะพังแล้วอ่ะโอเคไม่เป็นไรลงไปนะฮะลงไปมันน่าจะเจอพวกเหล็กพวกอะไรอยู่หรอกเดี๋ยวเราค่อยคราฟเอาเลยแล้วกันเราจะขุดดิ่งไปในแนวนี้เลยนะผู้ชม แบบนี้มันมันจะผมผมมีความคิดว่ามันน่าจะโอเคกว่านะถ้าขุดดิ่งไปแบบนี้เขาเรียกว่าเป็น step การขุดดิ่งลงหาเพชรแบบเอ่อ original <laughs> ไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวละ <laughs> มาถึงเราก็เจอแร่นี้แล้วนะท่านผู้ชมนะไม่รู้ว่ามันเป็นแร่แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมผมเหมือนผมได้ยินเสียง เนี่ย เหมือนผมได้ยินเสียงสลามเลยท่านผู้ชม จริงๆเสียงสลามจริงๆนะท่านผู้ชมแต่ว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวเราจะเก็บแร่นี้ไปด้วยเลยแล้วกันเนาะเผื่อแบบมันในอนาคตไม่ได้ใช้แต่ไม่รู้อะ <laughs> มันอาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้แบบผมอาจจะตายก่อนใน part นี้ก็ได้นะใครจะไปรู้ท่านผู้ชมเออโอเคกูต่อฮะกูต่อเหมือนผมได้ยินเสียงสลามอ่ะเหมือนมันอยู่ใกล้ๆเราอ่ะเออว่าแต่ไอสถานะนี้ไม่หายเลยว่ะร่างลายเนี่ยหรือว่ามันต้องกินนมวัวเหรอมันถึงจะหาย อันนี้ไม่แน่ใจเฮ้ยท่านผู้ชม เราเห็นอันเนี้ยไอเขาเรียกมันเรียกว่าอะไรว่า gunpowder หรือว่าอะไร ผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็เก็บได้ว่าแต่เราถึง Y เท่าไหร่เนี่ย Y สามสิบเอ็ดเออทำไมมันเจอมันเจอเร็วจังวะเดี๋ยวนะ จริงๆแล้วไอเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ Y Y สิบไหม หรือว่าหรือว่ามันไม่เกี่ยววะ แต่ที่ที่ผมเออผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งเลยนะผู้ชมตอนนี้ผมเล่นอยู่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง นะผู้ชมมันเป็นคือมันมันออกมาใหม่มันมีมันมี Optifine แล้วอ่ะผมก็เลยหยิบมันมาเล่นเลยเอาเป็นว่าตอนนี้ผมเล่นในเอ่อ หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสอง นะท่านผู้ชมโอเคเนาะอ่ะมาก็เข้าเรื่องเมื่อกี้เลยเมื่อกี้อะไรนะไอไอไอแบบแร่สีฟ้าๆเนี่ยคือมันเป็นจริงๆอ่ะมันน่าจะอยู่ใน Y ที่มันค่อนข้างที่จะลึกนะท่านผู้ชมแต่ว่ามันไม่อ่ะ มันอยู่ Y ที่แบบโคตรต่ำเลย ตอนนี้เสียงสลามที่ผม ได้ยินไปเนี่ยคือมันหายไปแล้วนะท่านผู้ชมนะหรือว่าเราน่าจะขุดผ่านมันมาแล้วหรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในบริเวณนี้แหละเดี๋ยวผมก็ยังมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ลึกพอนะท่านผู้ชมที่เราจะเจอเพชรนะเราต้องขุดลงไปอีกนะตอนนี้อยู่ Y ที่เท่าไหร่ละ ตอนนี้อยู่ Y ที่สิบเจ็ดเนี่ยประมาณนี้เลยเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคแล้วประมาณ สิบสองอ่ะน่ากำลังกำลังดีเลยนะประมาณสิบสองมั้งประมาณสิบสอง สิบ สิบ สิบสองอะไรประมาณนี้กำลังพอดีเลย เนี่ยประมาณนี้กำลังพอดีเลยแต่ว่าเรายังไม่เจอถ้ำเลยนะผู้ชมถ้าเราไม่เจอถ้ำเนี่ยเราจะขุดในแนวดิ่งไปเลยนะดิ่งพระสุธาไปเลย คือถ้าเจอก็เจอฮะไม่เจอก็ก็ไม่เจอฮะ <laughs> คิดอะไรมากเนาะเจอก็เจอฮะไม่เจอก็ไม่เจอ มาเดี๋ยวเราจะใช้ step ในการ ขุดดิ่งไปเลยขุดดิ่งตรงแล้วก็ออกซ้ายออกขวาแบบเป็นเหลี่ยมๆไปเลยนะผู้ชมแบบประมาณนี้มันดูนะเราจะได้เพชรหรือเปล่านะผมมีความรู้สึกว่าถ้าขุดแบบนี้มันค่อนข้างที่จะเสียเวลามากเลยนะแต่ว่าไม่เป็นไรฮะ สำหรับเราไม่มีอะไรที่จะเสียเวลาไปมากกว่าการเล่นเกมนะอ้าวไม่เกี่ยวละ <laughs> เอ่อตอนนี้ผมก็ขุดมามันค่อนข้างที่จะโคตรไกลแล้วนะผู้ชมนะตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววที่จะเห็นเพชรเลยนะ เดี๋ยวเราไปขุดอีกด้านหนึ่งเลยดีกว่าผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีแล้วอ่ะ คือโอ้โหดูดิผมขุดมาค่อนข้างที่จะไกลนะก็ขี่ขุดมาระหว่างทางก็เจอพวกแร่เหล็กด้วยนะเจอถ่านแล้วก็ไอเนี้ยแร่ตัวนี้ด้วยแล้วก็เจอหินเจอดินเจอทรายอะไรปะปนกันไปฮะอ่าแล้วก็ตอนที่ผมขุดมาช่วงประมาณน่าจะแถวๆเนี้ย ผมได้ยินเสียงเหมือน skeleton ด้วยเหมือนมันจะอยู่แถวๆเนี้ยแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะ <laughs> ถ้าจะขุดไปเดี๋ยวมันก็เสียเวลาฮะไหนตรงไหนวะที่เราขึ้นมาที่เราลงมาน่าจะเป็นตรงนี้ใช่ไหมดูดิ โคตรไกลเลยไม่เห็นสักอย่างเลยนะผู้ชมเนี่ยน่าจะขุดไปตรงนี้ต่อนะผู้ชมนะขุดไปเรื่อยๆเลย จนกว่าจะเจอนะผู้ชม วันนี้ต้องแบบคลิปเนี่ยต้องเอาเพชรให้ได้อะบอกเลย ไม่ไม่ไม่วิธีไหนก็วิธีหนึ่งอะ <laughs> ต้องเอาให้ได้ฮะในคลิปนี้คือเราไม่ได้ลงหาเพชรมาก็น่าจะหลาย part แล้วมีแต่มัวทำฟาร์มแล้วก็ทำอะไรหลายอย่างนะผู้ชม ขุดมาตรงนี้เจอทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจอทองหนึ่งก้อนนะโอเค achievement ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วในการเก็บถ่านไม่ใช่ถ่านสิเก็บอุ้ยผมได้ยินเสียงลาวาว่ะ เดี๋ยวนะเหมือนจะอยู่ข้างบนหัวเราหรือเปล่าวะ เออเดี๋ยวแป๊บนึง เหมือนผมจะได้ยินเสียงลาวา ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองขุดขึ้นไปดูนะท่านผู้ชมนะเผื่อมันจะอยู่ข้างบนหัวเรา เออมีหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาถ่านเอาเหล็กมาเอาเหล็กมา อุ้ยพังว่ะชิบหายโอเคไม่เป็นไรเรามี pickaxe เยอะฮะเรามี pickaxe เยอะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงลาวาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเอาเหล็กก่อนเอาเหล็กก่อนเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าได้ยินเสียงลาวาแล้วก็เสียงน้ำด้วย เหมือนจะอยู่แถวๆเนี้ยแต่ไม่รู้ว่าอยู่ส่วนไหนของ ไอ้เนี่ยนะ เฮ้ยท่านผู้ชม โอ้นี่ไงมันอยู่ต่อหน้าเลยเลยนี่หว่าโอ้โหแล้วดูดิแล้วผมโขขุดอ้อมแบบโอ้โหดูดิ ขุดซะอ้อมเลย <laughs> จริงๆมันอยู่ข้างหน้าเรานี่เองฮะไหน มาดูดิมันเป็นถ้ำยังไง ถ้ำลึกหรือเปล่ามีเพชรให้หรือเปล่า ไม่มีนี่ไม่เอานะผู้เล่นนะมวยผู้เล่นผู้เล่น ไม่มีก็เอาฮะเอออย่างน้อยก็มันได้เห็นถ้ำอะฮะไหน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 เออชิบโอ้โหกูไม่ตัดสินใจเลยนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่เพชรหรือเปล่าอ๋อตกใจหมดนึกว่าเพชรนะโอ้โห แล้วมึงก็สีเหมือนเพชรด้วยนะประเด็นชิบหายเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยเออโอ้โห เหล็กเต็มเลยท่านผู้ชมดูดิ เก็บสิฮะผมเก็บฮะช่วงนี้ฟาร์มมาผมจะฟาร์มไปหมดทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามยกเว้นไอ้ไอ้แร่เฮียเนี่ย <laughs> มันเยอะจริงนะผู้ชมแร่เนี่ยจะเก็บไปบ้างไม่เก็บไปบ้างนะท่านผู้ชม แล้วก็อย่าลืมเส้นทางตรงนี้ด้วยนะ ลืมนี่ชิบหายเลยไหนๆขึ้นขึ้นมาเอาเหล็กตรงนี้ฮะขึ้นมาเอาเหล็กตรงนี้ขึ้นมาเอาเหล็กตรงนี้ นะเดี๋ยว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  บอกผมว่ามันใช่หรือไม่ตรงนั้น เฮ้ยท่านผู้ชมดูดิมันใช่ไหม ผมว่า แน่นอนฮะแน่นอนเลยเนี่ยดูจากทรงละเอ้ยเดี๋ยวผมได้ยินเหมือนจะเป็นซอมบี้ อันนี้หรือเปล่าวะ แป๊บนึง เหมือนเป็นซอมบี้อันเนี้ยท่านผู้ชมซอมบี้ที่มันอยู่น้ำอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวลองไปดูดิใช่ไหมอ๋อไม่ใช่อ่ะโอ้โหชิบหาย โอ้โห ผมก็นึกว่าเพชร อะไรวะเดี๋ยวแล้วข้างล่างนี่เดี๋ยวพอมีไหม เออเดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อนเดี๋ยวตายน้ำ <laughs> โอ้โหเหล็กโคตรเยอะนะผู้ชม เฮ้ยเหล็กเยอะมาก โอ้นี่ฮะ shader นี่มันดีตรงมันดีตรงนี้แหละนะผู้ชม shader ตัวนี้คือมันสามารถมองเห็นแร่ได้ง่ายมากเลยเฮ้ยท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าอยู่ว่าผมผมได้ยินเสียงซอมบี้ที่ไหนชิบหายเอ้ยนี่ไงมันอยู่ใต้น้ำเนี่ย เออไม่มีเพชรเลยอ่ะท่านผู้ชมเนี่ยมีเจ้าก้อนลาวาด้วยว่าไงน้องโอ้โหมึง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 คือมึงเทพเกินไปละมึงไม่ตายน้ำด้วยนะประเด็น ไหนมีเพชรไหมมีเพชรให้เราไหมอยู่ใต้น้ำเนี่ย มีให้หน่อยสักก้อนสองก้อนเฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงที่อะไรวะ กูหลอนนะอย่านะ <laughs> แค่เล่น Minecraft ผมก็หลอนเหมือนกันนะแค่เล่น Minecraft นี่มีเสียงอะไรแปลกปลอมนี่ผมก็หลอนเหมือนกันนะอย่าว่าไม่หลอนนะ คนกลัวผีระดับหนึ่งเลยนะเนี่ย เฮ้ยซอมบี้มันมันจะมาหาเราแต่ว่ามันขึ้นมาไม่ได้อะมันโง่ฮะมันโง่ให้มันอยู่นั่นแหละ ตรงนี้ดูเหมือนว่าไม่น่าจะมีเพชรนะท่านผู้ชม ผมก็ดูจากจากเอ่อดูจากเนี่ยคือมันค่อนข้างจะไม่มันมันน่าจะไม่มีแล้วแหละ แล้วว่าผมว่าเราไปกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวมันเกิดจะมีเอ้ยไปหนึ่งผมลองข้ามดูดิ นะฆ่าใต้น้ำเลย ใต้น้ำเลย ใต้น้ำเลยใต้น้ำเลยโอ้ยโอ้โหนึกว่าจะได้อะไรแบบที่มันเป็นแบบวิเศษวิเศษหน่อยชิบหายไม่ได้อะไรเลยโอ้โห โอเคเดี๋ยวเราจะลองลงไปดู ข้างล่างนี้นะผู้ชมนะเนี่ยมันจะมี ทางลงให้เราลงไปอยู่เรายังไม่ได้ลงไปเลยเรามาทางนี้ก่อนนะนี่ไงฮะอ๋อนี่ไงเหล็กโอ้โห ดูดิ เป็นอะไรที่โคตรเยอะเลยเหล็กแถวเนี้ย เยอะมากครับผู้ชมเยอะมากเยอะมากเดี๋ยวเราต่อทางไว้ก่อน ต่อทางไว้ เวลาเรากลับบ้านเราถึงจะ ได้ขึ้นง่ายฮะ อ่าโอเคมาลงมาอุ้ยหิวหิวหิวแป๊บนึงหิวหิวหิวเอาเนื้อเอาเนื้อวัวมาเนื้อวัวมาเนื้อสเต็กมา ไปไปต่อฮะปักไฟปักท็อตไว้หวังว่าข้างล่างนี้น่าจะมีให้เรานะฮะคือความหวังตอนนี้คือเพชรอย่างเดียวเลยความหวังผมตอนนี้เฮ้ยนี่ไง redstone ว้าว สุดยอดไปเลยเนี่ยเราสามารถทำได้เลยนะในคลิปนี้เนี่ยอู้ลาวาด้วยท่านผู้ชมเนี่ยผมผมโคตรชอบแบบ เนี่ยผมนึกว่ามันเป็นเพชรอะโอ้โหชิบหายเอ้ยไหนล่ะอ๋อนี่ไง redstone ฮะโอเคข้างล่างนี้มีไหม เอ่อข้างล่างนี้ยังไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเราเก็บ redstone มาก่อนนะเฮ้ยมีสองอันเองเหรอ ชิบหายคุณนึกว่าจะมีเยอะ โอเคฮะปักไปไปปักเข้าลงไปปุ๊บเฮ้ยนี่ไงท่านผู้ชมว้าวในไงในที่สุดยิบไปดื้ออุ้ยโอ้โหซอมบี้ก็มาด้วยฮะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงในที่สุดเจอแล้วฮะ โอ้โหมี skeleton ด้วยโอ้โหมึงเพิ่ง spawn อย่างนี้เลยเหรอชิบหายเดี๋ยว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 หาทางลงไปฮะจังหวะนี้ค่อยๆลงไปนะ อย่าลืมนะอย่าลืมเลยลืมคำหนึ่งด้วยนะว่าเราเล่นในโหมด hardcore นะเกือบลืมไปเลยฮะท่านผู้ชมว่าเราเล่นอยู่ในโหมด hardcore เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โห level up เลยเลเวลสี่สิบแล้วฮะยิงไปฮะจังหวะนี้ เอาหรือเปล่าน้องอุ้ยตายเลยเดี๋ยว <laughs> ขนาดนั้นเลย ตัวนี้ก็ไปต่อได้ฮะเดี๋ยว เออเดี๋ยวผมไปเก็บเพชรเลยดีกว่าไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปักท็อตไว้ปักท็อตไว้ปักท็อตไว้ ในที่สุดฮะเราก็เจอเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม สุดยอดไปเลยเดี๋ยวแป๊บนึงมันมืดฮะเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวครับไม้ครับไม้ครับไม้มาครับไม้มาครับไม้มา ครับไม้มาโอเค ท็อตมาด้วย creeper อย่าเพิ่ง spawn ตรงนี้นะ spawn ตรงนี้นี่กูกรี๊ดเลยนะขอบอกเลย กรี๊ดแบบลั่นเลยนะ <laughs> ตอนนี้ผมก็อัดในเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะท่านผู้ชมนะ ในขณะตอนนี้เนี่ยโอเคโอเคไหนๆมันจะมีกี่ก้อนนะโอ้ครั้งนี้ก็ลงลงไปได้อีกว้าวดูดิท่านผู้ชมโอ้โห ไอ้เพชรไอ้เพชรดูมันจะมีกี่ก้อนเดี๋ยวว่ามีก้อนเดียวนะ เฮ้ยเดี๋ยวว่า ไหนเราจะขุดดูรอบๆเออดูทรงละ <laughs> ดูทรงละ โอ้โหมีก้อนเดียวใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรฮะก็ถือว่า ก็ดีกว่าไม่เจออ่ะเออก็ดีก็ดีกว่าไม่เจอฮะเนี่ย คือแบบอย่าถ้าอยากให้ดีเลยนะท่านผู้ชมนะเราควรเก็บเพชรไว้แล้วก็ค่อยมาขุดตอนที่เราไป enchant ไอ้ pickaxe ที่มันจะได้อะไรนะ เอ่อโชคลาภอ่ะ เออเราควรเก็บไว้แล้วก็ค่อยมาตีตอนนั้นมันจะดีกว่านะแต่ว่าในช่วงนี้แรกๆเราก็ต้องเก็บไปก่อนเพราะว่ามันต้องใช้เพชรในการ craft เอ่อโต๊ะสมุดใช่ไหมล่ะ โต๊ะ enchant นะไม่ไม่ใช่โต๊ะสมุด โอเคนะข้างล่างนี้ก็ถือว่าเคลียร์แล้วนะผู้ชมแต่ว่าก็มีซอมบี้หน้าโง่มันมามุ่งหน้ามาหาผมอีกแล้วเอ่อข้างบนนี้เหมือนผมจะเห็นมีไม่ไม่ใช่ข้างบนดิตรงนี้เลยนี่หว่านี่ที่ผมเห็นทางลงไปอีกอะ ใหญ่หรือเปล่าหรือว่ามีแค่นี้ เฮ้ยอะไรน่ะ ผมเห็นอะไรวะ อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่ฮะโอเค ทอดทอดมาทอดมามืดมืดมืด เดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้องทิ้งของก่อนนะผู้ชมคือตอนนี้ของเต็มตัวผมมากเลยเดี๋ยวผมจะเก็บพวกแร่นั่นแร่นี่ไม่ได้นะเดี๋ยวขอทิ้งพวกแร่ที่แบบไม่ใช่แร่สิขอทิ้งของที่มันไม่จำเป็นออกไปก่อนนะฮะเนี่ยพวกนี้ก็ทิ้งไปเลยเนี่ย พวกหินเนี่ยคือเราเอาตอนไหนก็ได้ฮะพวกหิน ทิ้งไปเลยโอเคเดี๋ยวประมาณนี้ไว้ ไปลงไปฮะอู้ตรงนี้ก็มีทางลงไปอีกฮะ เนี่ยโอ้โห ขอเพชรสักก้อนสิ ขอเพชรสักก้อนสิแบบนอนๆเลย โอเคผมน่าจะพอจะรู้แล้วว่าถ้าเราเจอเพชรเพชรเนี่ยเป็นสีอะไร มันจะเป็นสีอุ้ยเดี๋ยวตกใจหมดมันจะเป็นสีฟ้าที่แบบเข้มๆเลยนะผู้ชมมันจะเป็นสีฟ้าที่แบบเข้มเลยเนี่ยเก็บไปด้วยเจ้าเจ้าแร่ตัวเนี้ย อุ๊ท่านผู้ชม ดูมันฮะคือตอนนี้เราลงมาที่ y เท่าไหร่แล้ว อู้ y ลบสี่สิบเก้าเลยเหรอ โอ้โห ถือว่าลงมาค่อนข้างที่จะลึกเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวตรงนี้มีอะไรหรือเปล่ามีแร่อะไรให้เรา สอยหรือเปล่าอู้อย่าอย่าตีลงมาตีนี่ถล่มเลยนะเนี่ย <laughs> ตายได้เลยนะเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็น creeper อยู่ตรงนั้นโอเคให้มันไปฮะแล้วยังมีทางไปต่อตรงนั้นอีก มีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้เจอเพชรอีกนะไปโดยต้องเราแวง creeper ด้วยตอนนี้เราไม่สามารถถือโล่ได้เลยนะเพราะว่าเราถือท็อตอยู่เพื่อแบบเป็นแสงสว่างให้เราด้วยเราต้องพยายามฟังเอาอย่างเดียวเลยใช้หูฟังฟังเอาอย่างเดียวว่ามี creeper หรือเปล่าถ้ามี creeper นี่โดดอย่างเดียวนะ <laughs> ขึ้นมาดูข้างบนนี่สิเห็น creeper มันเดินขึ้นมาเฮ้ยนี่ไงโอ้โหทั้ง creeper ทั้ง skele เลยนะ ทั้ง creeper ทั้ง skele เลยนะเออสวย creeper น้อง อู้เชี่ยดาบพังชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออโอ้โห ดาบกูพังน้องใจเย็น ตอนนี้ดาบพังอะเราต้อง craft แล้วไม่ได้ละเราต้อง craft มา craft มา craft มาเอ่อขุดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ยินเสียง skeleton มีซอมบี้อีกชิบหายละ ตอนนี้มี แค่เอ่ออะไรนะเอ้ยเดี๋ยว อ๋อตอนนี้เรามีแค่แบบขวานอย่างเดียวเลยนะผู้ชมวาดขวานกับ ธนูอะในการต่อสู้ อย่างเดียวเลยโอ้โหไม่มีโอ้โหไม่มีถ่านโอ้ชิบหายเอ้ยถ่านผม เอามาคราฟไฟหมดละโอ้โหมาตอนนี้ก็เหลือแค่ขวานนี่แหละฮะ ที่มันจะโอ้โห ลาวาทำไมมันเยอะจังวะ เราจะบุกลาวาไปยังไงดีเนี่ยต้องระวังด้วยนะผู้ชมนะแบบนี้เนี่ยต้องระวังให้ดีเลย เผลอตกลงไปเนี่ยไม่ได้เอาน้ำมาด้วยนะ เฮ้ยโอ้โหทองทองทองเก็บมาเก็บมา ทองทองเก็บมาได้ยินเสียงซอมบี้ตอนนี้ดาบได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเราจะหาวิธีการข้ามไป ตรงนี้เพื่อที่จะไปดูตรงนี้โอเค โอ้โหนึกว่ามันจะข้ามยากฮะตอนแรกนึกว่ามันจะข้ามยากโอเคขึ้นมาข้างบนข้างบนนะมีอะไรหรือเปล่าอุ้ยเพชรว้าว สุดยอดไปเลยเฮ้ยเหมือนผมได้ยินเสียง ฟ้าร้องเหรอ ข้างบนน่าจะเสียงข้างบนน่าจะฝนตกหรือเปล่าโอเคเราเจอเพชรอีกแล้วข้างข้างล่างนี้เจออีกสักนิดนึงเจออีกนิดนึงนะอีกนิดนึงโอ้โห ตกลงไปนี่ดับอนาถเลยนะ ดับอนาถของแท้เลย เหลือแต่ชื่อเลย <laughs> เหลือแต่ชื่อสตีฟฮะ โอเค ตรงนี้ยังมีทางลงไปต่อได้ฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองลงไปก่อนนะ ส่วนเพชรเนี่ย ปล่อยมันไว้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเราค่อยมาเอา อย่าใจร้ายอีกนะ ให้แค่อันเดียวเองนะ ขออีกสักประมาณสองสามอันอะไรเงี้ย จริงๆด้วยผมว่าน่า น่า ข้างบนบ้านเราน่าจะฝนตก คือตอนนี้เสียงฟ้าร้องดังมาก เอ่อ ข้างล่างนี้มีอะไรหรือเปล่า โอ้ดูดิ มันเป็นทางที่แบบโคตรน่ากลัว โอ้โห ทางตันตรงนี้ฮะ นี่เก็บไปเลย เก็บไปให้หมด หลังจากที่เดินมาดูหลายๆซอกมุมแล้ว คือไม่มีอะไรแล้วฮะท่านผู้ชม แล้วทางที่เรามา อ๋อนี่ไง โอเค ทางนี้ <laughs> พอดีเลย เอ้า ผมจะขุดไปหมดแล้วเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ยเก็บตกไม่ดีเลย มาเดี๋ยวเราจะไปดูเพชรของเรานะท่านผู้ชมว่าเราจะได้กี่ก้อน ไปดูกันเลย โอ้โห เดินดีๆนะเนี่ย ตกจิ้มหายเลยนะเนี่ย ไหนวะ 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 เพชรอยู่ไหนวะ เออ เพชรอยู่ไหน แป๊บหนึ่ง <laughs> มาถูกทางปะเนี่ย เดี๋ยวนะ เออ เพชรอยู่ไหนเอ่ย เพชรอยู่ไหน ข้างล่างนี่ไม่น่าจะมีอะไรใช่ไหม ไม่รู้ฮะ ลงไปดูเลย ลงไปดูเลยฮะ อยากรู้ลงไปฮะ อยากรู้ก็ลงไป อยากรู้ก็ลงไป แฮ่ เฮ้ย มีเหล็กด้วย เฮ้ย ตรงมีทางไปต่ออีก เออ จะมีอะไรหรือเปล่า ฮึบ โอ้โห ไม่มีฮะ สวย ตรงนี้มีทางไปต่อได้ มันเป็นอะไรเอ่ย เป็นทางอะไร หรือว่าเป็นทางตันเหรอ โอ้ เป็นทางตันฮะ แล้วเข้ามาทำไมเนี่ย <laughs> ด้วยความอยากรู้อยากเห็นนะ ก็เข้ามาเลย ขึ้นไป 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 อู้นี่ไงเล็กๆ เดี๋ยว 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 เก็บก่อน เก็บก่อน เก็บมาให้หมดฮะ เก็บมาให้หมด จังหวะนี้ เก็บมาให้หมดเลย มีอะไรเก็บมาให้หมด เอ้ย เดี๋ยว ตรงนี้ก็ไปต่อได้เหรอ ผมไม่ไปดีกว่า ขี้เกียจละ ขึ้นไปเอาเพชรของเราดีกว่า เดี๋ยวก่อนที่เราจะขึ้นไปเอาเพชรอ่ะ คือผมมาถูกหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่รู้เลยเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว น่าจะมาถูกนะ คิดว่า คิดว่านะ <laughs> ต้องใช้คำว่าคิดว่า เฮ้ย ใช่หรือเปล่าวะ โอ้โห แล้วทำไมมัน มันลึกจังวะเนี่ย ไม่น่าลงมาเลย ชิบหาย แล้ว pickaxe เราก็เหลืออยู่ สามสี่ อัน โอเค ก็ถือว่าได้อยู่ฮะ ไหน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  เพชรอยู่ไหน ผมมาโอ้ นี่ไง อู้เพื่อนยาก ไอ้พวกเพื่อนยาก มีกี่อันเอ่ย โอ้ มีหนึ่งอัน หรือว่าในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้า เนี่ย มันให้เพชรมาค่อนข้างที่จะยากหรอ หรือยังไง คือผมเคยเล่นอยู่นะ ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้า แบบ หนึ่งจุดสิบเก้า เลยอ่ะ ไม่มีจุดนะ คือมันให้เพชรมายากเลยนะผู้ชม แบบให้มายากมาก กว่าเราจะได้เพชรจากมันนะ คือได้อะ ได้แค่ก้อนเดียว จริงๆ นอกจากเราจะสะสมแล้วก็พยายามแบบสะสมไว้ พยายามขยันหานะผู้ชม เออ พยายามขยันหาสะสมแล้วก็ไป craft ตัว enchant แล้วพอได้เพชรมาเพิ่มอีกแล้วก็มา craft เป็น pickaxe แล้วมันก็จะได้อะไรประสิทธิภาพ ไม่ใช่ไม่ใช่ประสิทธิภาพ เอ้า ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้นี่หว่า มันมาทะลุตรงเนี้ยนะผู้ชม อ๋อ มันมาทะลุตรงนี้ ไอชิบหาย เออโอเคถือว่าไม่มีอะไรหรอมั้งป่ะเดี๋ยวเราลงไปตรงนี้เลยหาต่อฮะจังหวะนี้โอ้โหเจ็บหาต่อนะผู้ชมหาต่อ เราต้องขยันหน่อยช่วงนี้ ต้องขยันหาเพชรคือได้มาตอนนี้แค่สองอันเองโอ้ชิบหายเอ้ย ป่ะผมว่าตรงนี้ก็เคลียร์หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปขุดดิ่งตรงลงตรงตรงไปนะหลังจากที่เราขุดเอ้ยดูข้างบนเช้าแล้วฮะ ตรงนี้เราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะขุดตรงไปข้างหน้าเลยนะเราจะไปดูว่าเอ้ยโอ้โหมาถึงเจอเจอเหล็กเลยดีดีดีเออ โอ้ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ขุดมาจนผมจะแห้งแห้งเหือดแล้วนะผู้ชมนะตอนนี้โอ้โหดู pickaxe แต่ละ pickaxe ของผมเหลือหนึ่งอันแล้วตอนเนี้ย ไอ้เหี้ยขุดมาค่อนข้างที่จะไกลมากเลยยังไม่ได้เจอหาเหวอะไรเลยเจอแต่พวกแบบพวกเหล็กแล้วก็แบบเนี่ย ไอ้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 เนี่ยไอ้ไอ้เนี่ยเออไอ้ไอ้เนี่ยแหละ <laughs> เออคือยังไม่เจอเพชรซักอันเลยชิบหายเอ้ย หรือว่าเราต้องหาเป็นจำพวกเหมืองอะไรยังไงมันถึงจะเห็นง่ายอะถ้ามาขุดดิ่งอย่างเงี้ยมันผมคิดว่ามันน่าจะหายากกว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะผมก็ขุดมาค่อนข้างที่จะ ไกลพอสมควรแล้วนะผู้ชมนะ เนี่ยก็ระหว่างทางขุดมาเนี่ยผมก็ได้ทิ้งของไปด้วยนะเนี่ยคือมันเยอะมากตอนนี้เยอะมากเลยของเต็มตัวแทบจะเต็มตัวผมละก็วันนี้ได้เพชรมาสองเพชร <laughs> โอ้ โอ้ผมเห็นแล้วผมท้อ <laughs> เออโอเคกลับไปกลับไปกลับไปเดี๋ยว เราต้อง ไปดูสถานที่อีกนะผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองขุดตรงนี้ดูนะ เดี๋ยวแป๊บนึงตรงนี้เราไปแล้วตรงนี้ก็ไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวได้ยินเสียงซอมบี้วะตรงไหนวะ เดี๋ยวผมลองมาขุดอยู่ข้างบนนี่ดิ วายที่เท่าไหร่ตรงนี้ วายที่สิบลองมาขุด วายที่สิบเจ็ดดิ เดี๋ยวลองขุดดิ่งไปตรงนี้ดูนะผู้ชม มันจะเจอหรือเปล่านะ แต่ว่าได้ยินเสียงซอมบี้อยู่นะเหมือนจะอยู่ใกล้ๆเนี่ย เหมือนอยู่ใกล้ๆเลย โอ้โหดูดิเหล็กเพียบเลย เหมือนจะเป็นเหมืองเป็นถ้ำเลยไหมเนี่ย มีซอมบี้มี skeleton เนี่ย อุดไว้เหมือนเดิมอะอุดไว้ ผมว่าถ้าการขุดเป็นกีฬาเนี่ยผมว่าผมน่าจะได้แชมป์แบบ โคตรเยอะโคตรหลายสมัยอะผมโอ้โหดูเจอโอเคเจอฐานละดีเลยตอนนี้ท็อตเราก็จะหมดแล้วท่านผู้ชมท็อตเราก็ ล่อยหลอหมดแล้วเหลือหกอันสุดท้ายแล้วตอนเนี้ยแต่ว่าถ้าถ้ามี ฐานก็ไม่มีไม้ชิบหายโอ้โห ไม่มีอะไรไม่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 อะไรสักอย่างหนึ่งก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะโอ้โหชิบหายเอ้ยผมกลัวได้ขึ้นไปในบ้านไปขึ้นไปบ้านนะท่านผู้ชมตอนนี้ดูดิ ไม้ผมก็ไม่ค่อยจะมีละ คงน่าจะได้ขึ้นไปบนบ้านแหละถ้าถ้าท็อตหมดนะหรือว่าเราจะตีเอาแถวเนี้ย หรือว่าจะไม่ปักดีให้มันแสงสว่างไปเรื่อยๆเลยไม่แน่นะโอ้ ขอเพชรขอเพชรหน่อยเฮ้ออาจารย์ขอเพชรหน่อยผมได้นี่มาเยอะแล้วอาจารย์เนี่ย pickaxe ตรงนี้ผมก็โอ้โหจะพังแล้วเนี่ย <laughs> ยังไม่เจอเพชรเลยเนี่ยโอ้ my god เขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่นใช่ไหมฮะ จะมาดูว่ามันจะจริงเหมือนที่เขาพูดกันหรือเปล่านะ ตอนนี้ผมก็ตั้งหน้าตั้งตาที่จะแบบ โอ้โห แบบขุดค่อนข้างที่จะแบบ เฮียท้อ <laughs> ท้อมากเลยตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าจะเอาคำว่าท้อที่ไหน และแล้วท่านผู้ชม เอ่อ pickaxe ของเราก็ได้ทำการเสียชีวิตไปในที่สุดแล้วนะฮะ <laughs> อาจจะมีเสียงเม็ดเม็ดเสียงนิดๆหน่อยๆก็ขอโทษด้วยนะท่านผู้ชมนะ ผมว่าเราต้องได้ขึ้นแน่ๆเลย ผมคิดว่านะ ไม่ต้องคิดหรอกขึ้นเลยตอนเนี้ย <laughs> ไม่ไหวละ <laughs> เดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อนไม่ไหว ผมว่าวันนี้น่าจะได้แค่สอง สองเพชรเนี่ยท่านผู้ชม อย่างน้อยก็อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ อ๋ออ๋อโอเคทางนี้อ่ะใช่หรือเปล่าอ๋อโอเคใช่ใช่ โอ้โหกูหลอนนะโอ้โหข้างบนมืดฮะ ขึ้นไปเนี่ยจะไม่โดนกระหน่ำ summer sale หรือวะเนี่ย คือผมว่าเพชรเหมือนมันจะได้ค่อนข้างที่จะยากหรือเปล่าวะ น่าจะน่าน่าจะได้ยากนะ ได้ยากแล้วก็ได้น้อยด้วย ตอนนี้ได้มาแค่สองอันเลย โอ้ผมว่าแบบจะทำอันนี้ด้วย ถ้าได้มาอีกหนึ่งอันเนี่ยสามารถทำเฮ้ยข้างบนฝนตกด้วยวะ เฮ้ยฝนตกรอ ชิบหายผมไม่มีตัวอะไรใช่ไหม กลับบ้านดีกว่าวิ่งอย่างเดียวเลยจังหวะนี้ โอ้ย ถ้าแบบถ้าเกิดมีอีกเพชรหนึ่งเนี่ย เราจะสามารถทำอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เราสามารถทำประตูเอ็นไม่ใช่ไม่ใช่ประตู enchant ดิ ประตูไปนรกได้เลยนะท่านผู้ชม ถ้าเรามีอีกหนึ่งอันแต่ว่ามันไม่มีอะดิ เฮ้ย มึงใส่เกราะเงี้ยเหรอผมยิ่งชอบมันท่านผู้ชม ผมยิ่งชอบผมผมวิ่งใส่มันเลย วิ่งใส่มันเลยฮะ โอ้โอ้ชิบหาย อึ๊บอุ้ยโอ้โหชิบหายโอ้โหไม่โดน โอ้โหวิ่งใส่เลยจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบ The Matrix โอ้ไม่โดนอีโดนเหมือนเดิมอ่า อะไรซอมบี้อะไรนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมี creeper ไหม โอ้โหเพียบเลย อะไรซอมบี้น้อง น้องอยากตายอ๋อไปดีกว่า เข้าบ้านดีกว่า ตอนนี้ก็ฝนตกไปที่เรียบร้อยแล้ว อันตรายฮะตอนกลางคืน อันตรายอันตรายเข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้าน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนอนก่อนนอนก่อน จะนอนได้ป่าวว่ามี creeper อยู่ใกล้ๆเนี่ยน่าจะนอนได้นะ เออ ดีมากฮะนอนได้ โอเค อันนี้ไม่ต้องตกใจนะ อันนี้คือผมถ่ายภาพเนาะ <laughs> เออ ถ่ายภาพทำปกคลิปฮะ อ่ะ ตื่นมาตอนเช้าเดี๋ยว ผมเคลียร์ของก่อนนะ ผมว่าน่าจะ พอประมาณนี้แหละ เพราะว่า คือมันใช้ทรัพยากรค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ทรัพยากรเราหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เวลามีขีดจำกัดด้วย อย่างน้อยเราก็ได้ redstone มานะท่านผู้ชมนะ ในคลิปหน้าเนี่ยผมทำแน่นอน ไอ้ฟาร์มข้าวเนี่ยทำแน่นอนฮะ ว่าแต่เดี๋ยว เผาก่อนแป๊บหนึ่ง เออ เราได้อันนี้มาชดเชยด้วย โอเค ดีมาก ได้มาชดเชยฮะ จริงๆอ่ะผมก็เอาถ่านจากตรงเนี้ยมาทำไฟเนี่ยฮะ ก่อนที่เราจะลงไป หาเหมืองอ่ะ อืม โอเค พวกนี้เก็บเข้าไปฮะ เก็บเข้าไป เก็บเข้าไป เดี๋ยว เอ่อ ทองเนี่ย เดี๋ยวค่อยเรา เรา เราค่อยอันนี้ก็ได้ฮะ เอ่อ เก็บเข้าไป ธนูเก็บเข้าไป ให้มันเหลือแค่พวกเศษเล็กๆน้อยๆ โล่ก็เก็บไว้นี่แหละ โล่เนี่ยคราฟใหม่เลยดีกว่าไหม โล่เออครับใหม่เลยดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อย craft แล้วกันเนาะอ่ะโอเคนี่เก็บเข้าไปเก็บเข้าไปฮะตัวนี้ก็อยู่ส่วนนี้โอเคประมาณนี้เลย โอเคนะผมนะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยละกันนะครับโอ้โหธนูธนูปากไหลเลยก็วิดีโอนี้ก็ขอบโอ้โหสายลุงโอเคพอดีกูไม่ได้กูไม่ได้ปิดคลิป <laughs> เออก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้เลยละกันนะครับผมไว้ต่อในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมนะวิดีโอหน้าเนี่ยแน่นอนฮะเนี่ยทำฟาร์มข้าวแน่นอนเลย ก็อาจจะไปลงเหมืองนอกรอบในการหาเพชรด้วยก็ได้นะท่านผู้ชมนะแต่ถ้าแบบถ้ามาหาในคลิปเนี่ยมันจะเป็นการมันจะน่าเบื่อนะมันจะน่ามันจะน่าเบื่อเกินไปผมก็จะไปหาในนอกรอบเอาละกันเนาะโอเคป่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมนะโอเค see you again goodbye ครับผมสวัสดีครับ